สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้มาพบกับ Herogorn เช่นเคย วันนี้ผมจะเริ่มด้วยคอนเทนต์ใหม่นะครับ เกมเก่าแต่ก็สนุกดีนะครับ เป็น อี พี แรกเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Balloon ที บี Battle นะครับ เรามาดูกันเลยว่าในเกมเป็นไง ไปดูกันเลย นี่เราก็มาอยู่ในการเลือกตัวละครแล้วนะครับ แบบนี้ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เรือวิสา กล้วยแล้ว สามตัวนี้นะกำลังดีครับ ผมจะลองสุ่มดูว่าจะได้ตัวอะไร ว่าตัวนี้ไม่ดีนะครับ ตัวนี้ไม่ดี อ๋อ ตัวนี้ดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะใช้เลท ไม่รู้ว่าผมจะถึงเลทหรือเปล่านะครับ คู่ต่อคู่ต่อสู้นี้โหดกันทีเดียวเลย มาเริ่มกันเลย วิธีการวางครับ ผมจะวางแบบนี้ก่อนนะครับ เรือสามารถยิงได้ครบหมดเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับ นี่เป็นเกมเก่าแล้วนะครับ หกเจ็ด ปีได้แล้วนะครับ เป็นเกมนานแล้วนะครับ เนี่ยคู่ต่อสู้ก็มีเรือเหมือนกัน ผมเริ่ม ผมเริ่มอัพเลยดีกว่า ตอนแรกก็จะเก็บไปซื้อ ต้นกล้วยที่ไว้ผลิตตังค์นะครับ เกมนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะเกมนี้เป็นสไตล์แบบแต่ละเวฟแต่ละเวฟนะครับ ต้องดูว่าคู่ต่อสู้กับเอาใครจะเก่งกันนะครับ คู่ต่อสู้วางวิสาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรอนี้เลย คู่ต่อสู้นี้ส่งมาแกล้งแล้วนะครับ นี่ ผมจะวางกล้วยแล้วนะครับ เพราะผมมีตังประมาณนึงแล้ว สำหรับกล้วยจะช่วยผลิตเงินให้ได้มากเลยนะครับ สำหรับช่วงกลางเกมถึงแบบท้ายเกมนะคะ กล้วยเนี้ยเกตทีนึงก็จะได้หกสิบบาท หกสิบ ผมจะเรียกหกสิบบาทก็แล้วกันนะครับ คือเรือตัวเดียวเอาอยู่แน่นอนนะครับ คือไม่ไม่ให้หลุดแน่นอน เรามาเริ่ม เดี๋ยวเรา นี่นะครับ อัพนี้กล้วยก็จะมีห้าต้นเลยนะครับ มันก็จะผลิตได้เยอะขึ้น อันนี้นะครับสำหรับยิงลูกโป่งล่องหนนะครับ มันจะมีลูกโป่งล่องหนที่จะเป็นลายๆ เราจะไม่สามารถยิงได้นะครับ ส่วนระบบลูกโป่งในเกมนี้ถ้าเป็นลูกโป่งธรรมดา ก็จะมีระดับสีนะครับ แต่ละสีเวลามันแตกมันค่อยๆลดขั้นลงมา แต่ถ้าเป็นลูกโป่งเหมือนรูปหัวใจแบบนี้นะครับ มันจะสามารถฟื้นตัวเองขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะ ผมต้องวางตัวนี้แล้วนะครับ วิสา นี่นะครับ ลูก ลูกโป่งล่องหนเมื่อตะกี้นะครับ มันจะเป็นออกลายๆนะครับ วิสาจะ วิสาที่ผมวางเพราะว่า วิสาจะช่วยในการเจาะลูกเหล็กได้นะครับ เออ อันนี้ลูกโป่งสีดำนะครับ ผมจะผ่านไปได้หรือเปล่าต้องมาดูกันเลย นี่ผมสามารถเคลียร์ได้อยู่นะครับ เนี่ยลูกโป่งรูปหัวใจนะครับ มันจะสามารถฟื้นตัวเรื่อยๆ ถ้าเราไม่โจมตีมันนะครับ วิสาตัวนี้จะมี skill ในการทำลายลูกเหล็กนะครับ ลูกเหล็กคือลูกอันนี้นะครับ ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ แต่ลูกโป่งมันก็จะมีแบบ มันมีความเก่งไม่ ไม่ ไม่เหมือนกันนะครับ ลูกโป่งที่เป็นลาย ลูกโป่งที่เป็นลายก็คือจะตีไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวที่ มองเห็นนะครับ ผมจะวางอันนี้อีกอันนึง ผมเขาวางวิสาเป็นไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปแกล้งลูกโป่งยักษ์ดูว่าเขาจะ กันได้หรือเปล่านะครับ มารอดูกันเลย ส่วนเว็บหลังๆต้องระวังนะครับ เพราะว่าลูกโป่งอ่ะ มันจะมีความโหดเป็นพิเศษเลยนะครับ เราต้องระวังตัวให้ดีๆ นี่นะครับ ผมซื้อได้แล้วครับ เป็นไฟ อันต่อไปผมจะซื้อลูกโป่งแล้วครับ อ่ะ จะเริ่มเก็บตังค์นะครับ แค่นี้น่าจะกันไหว ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ส่งมาแกล้งนะครับ ผมกำลังกลัวว่าคู่ต่อสู้จะส่งมาแกล้งนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้เริ่มไม่อัปเกรดอะไรแล้วนะครับ เริ่มหยุดอัปเกรดเพราะว่าเขากำลังเก็บตังค์นะครับ การที่เขาเก็บตังค์ก็คือการที่เขาอาจจะแบบ เจาะจงใจที่จะส่งมาแกล้งตอนภายหลังได้นะครับ ที่เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงเป้งๆเหมือนเหล็กชนกันอันนั้นนะคือ คือลูกโป่งที่ติดเหล็กนะครับ ตัวที่ไม่มีการเจาะเกาะที่มันเจาะเหล็กได้ก็จะตีเหล็กไม่เข้านะครับ เนี่ยผมจะซื้อของข้างๆไม่รู้คู่ต่อสู้กับผมใครจะซื้อก่อนกันนะครับผมซื้อแล้ว มันจะต้องรอหนึ่งเวฟถึงจะปล่อยนะครับ นี่นะครับพอ พอเราส่งอันนี้ไปใส่คู่ต่อสู้แล้วนะครับ เราก็ สบายๆได้เลย เขาส่งเริ่มมาหาผลแล้วนะครับ ผมจะส่งลูกบอลบอลลูนบูสเข้าไปอีกนะครับ ไม่รู้ว่าเราเรากับเขาใครจะใครจะกันได้หรือเปล่า นี่เขาแพ้แล้วนะครับ พอลูกโป่งเข้านะครับสำหรับการเล่นบอลลูน ที บี Battle ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ อี พี ที่สอง เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ